อยู่บ้านพี่อยู่บ้าน <coughs> ฮะสวัสดีน้องน้ำฝนสวัสดีครับ ไปออกกำลังกายมาใช่พี่เนี่ย วิ่งอยู่สวน เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นใช่ไหมวันนี้น่าจะขายของว่ะฮะแต่เมื่อเช้ารู้สึกว่า อาจารย์ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไลฟ์แล้ว <laughs> ให้มันผอมบ้างเหอะพี่โดนบ่นเลยเนี่ย <laughs> อาจารย์บ่นหลายรอบแล้วมันไม่มีเวลาไงอยู่ก็โอ้ออกกับอาจารย์ออกไปกับอาจารย์ทุกวันพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ออกอีก สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กี่โลเดี๋ยวก่อน สี่โล สี่โลวันนี้เดี๋ยวเช็คก่อน สี่โล ประมาณสี่ สี่ สี่โล เห็นไหม สี่จุดหนึ่งโลวันนี้วิ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเฮ้ยฟูวันนี้ไม่ได้เข้าออฟฟิศนะ ไม่ไม่ได้เข้าออฟฟิศไม่ได้เข้าออฟฟิศ <laughs> ตอนแรกว่าจะเข้าไม่เข้าดีกว่า ไม่ชาบูแล้ว วิ่งแล้ว ชุดพร้อมดู สองอาทิตย์ คืออะไรสองอาทิตย์ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าเหรอยกเลิกงานใช่ไหมเออฉันไม่รู้เรื่องเลย ยกเลิกงานสองอาทิตย์ใช่ไหมก็เท่ากับอาทิตย์หน้าว่างใช่ป่ะ ถูกไหม อืมโอเคครับโอเคโอเคสองอาทิตย์ใช่ไหม แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ยังเปิดอยู่ไหมเสาร์อาทิตย์อาจารย์ยังเปิดไหม คือผมอยู่บ้านผมก็อัปเดตงานทำงานของผมด้วยอาทิตย์ อะไรเนี่ย อ๋อ อาทิตย์เออใช่อาทิตย์นี้แจกข้าว ใช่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 อุ้ยลืมเลยว่ะ ขอบคุณมากครับออกกำลังกายครับพี่นะ อาจารย์บ่นแล้วเรียบร้อยนะฮะ ให้ออกกำลังกายให้ผอมสักทีนะ <laughs> เออ ก็เลยว่าอาจารย์ระหว่างพักพักร่างกายเข้าโรงพยาบาลไม่สบายก็ ขออาจารย์มาวิ่งแล้วกัน เสาร์อาทิตย์นี้ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เข้าออฟฟิศไม่ได้เข้าบ้านอาจารย์เลยฮะ ก็ขอบคุณพี่หมีที่ดูอาจารย์ด้วยนะถ้าไม่ได้พี่หมีก็แย่เหมือนกันแล้วก็แม่แม่แม่แก้วแม่เล็กแม่มน แม่เพชรแม่แม่ทุกคนนะแม่กันโอ้โหนะครับขอบคุณด้วยดูแลอาจารย์อย่างดีเลยนะฮะ <laughs> แอดได้ทำงานตัวเอง <laughs> ได้ออกกำลังกายใช่พี่ใช่พี่บุตรถูกต้องเลย นะฮะ อาจารย์มาแล้วใช่เดี๋ยวผมก็ไปแล้วแวะมาทักทาย ใช่ใช่ใช่ ไปดูเลยไปดูอาจารย์เลย เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ไปหาอะไรกินว่าจะไปดูนี่ไอ้เจลลี่ เจลลี่อะไรนะที่มัน ที่มันไม่มีน้ำตาลอะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเจลลี่อะไรอะ วันนี้แอบไปออฟฟิศ มาเอาข้าวไปให้ฝนอ๋อ <laughs> ฝนอู้งาน <laughs> พี่ติดน้ำท่วมอย่างโหจริงเหรอพี่บุตรที่ไหนที่นนท์เหรอพี่ น้ำท่วมที่ไหนผมไม่รู้เรื่องเลยที่นนท์เหรอ ใช่ไหม อ๋อหาดใหญ่เหรอ โอ้ขอให้ขอให้ปลอดภัยนะพี่ขอให้เอ่อน้ำท่วมนี่สงบลงไวๆนะครับแล้วก็ แห้งไวๆนะครับพี่ผมก็เคยโดนวิกฤตมาก่อนตอนสมัยห้าสี่ น้ำท่วมที่นนทบุรีนะฮะบ้านเก่า ตอนนี้ก็เป็นบ้านคุณยายคุณยายอยู่ นะครับ สี่โลสี่โลสิบวันนี้ สี่โลสิบสามสิบเก้านาทีนะฮะ ขอให้ปัง สวัสดีครับสวัสดีครับจ้าขอบคุณค่ะปลอดภัยดีแค่กลับบ้านไม่ได้ครับพี่ ต้องเติมเติมอะไรล่ะ แต่ไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะเข้าออฟฟิศเดี๋ยวดูอีกที เฮ้อหรือไปวิ่งแถวสวนแถวบ้านอาจารย์ดีเนาะ น่าสนน่าสน อืมน่าสน เออเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ก็ดีเลยนะพรุ่งอาจารย์หยุดหนึ่งอาทิตย์อาจารย์หยุดพักก่อนใช่ไหม เออฉันจะได้เคลียร์งาน อืมดีเหมือนกัน อาจารย์ได้พักด้วย สวัสดีครับพี่เจี๊ยบชวนไปเดินอยู่อ๋อโอเคได้เดี๋ยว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 ดูอีกทีแต่ว่าเดี๋ยวจะเตรียมไปเดี๋ยวเตรียมชุดไป เดี๋ยวเตรียมชุดไปอาจารย์ยังดูเพลียๆใช่ครับอาจารย์ดูเพลียๆพี่เพราะว่า ให้น้ำเกลือด้วยแล้วก็ เพิ่งหายจาก หายหายจากไข้อ่ะก็ยังหายไม่ดีอ่ะพี่ อืมก็ต้องพักฟื้นก่อนนะส่งกำลังใจให้คนออกกำลังกายขอบคุณมากครับพี่ เนี่ยผมจะกินอะไรดีเนาะผม แต่สมัยก่อนนะผมทำกินเองไงกินในเนี่ย ไอ้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะแล้วก็ ไอ้ลาบอ่ะลาบผมทำเองไง ลาบลาบอกไก่อ่ะแล้วก็กะเพราอกไก่ ไม่ใส่น้ำมันอะไรเงี้ยแต่ก่อนอ่ะ หมอบอกว่าถ้ายังเดิน ทางอยู่ไข้จะกลับมาอีกอ๋อ โอเคโอเคแต่สมควรแล้วที่อาจารย์ได้พักนะ อืม โอ้ยขอบคุณมากครับน้องน้องน้ำ พี่มาวิ่งจ้ะ มาวิ่งมาวิ่ง เฮ้ยแต่เสียงอย่างอู้อี้อยู่นะเนี่ย อากาศมันเปลี่ยนนะพอมันเปลี่ยนแล้วแบบหืม ไม่ชอบเลยคือเวลาหน้าหนาวมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นคนขี้หนาวไงพอพออากาศเปลี่ยนนะเรียบร้อยไม่ต้องห่วง อืมพยายามไม่งดพี่ ถ้างดมันแต่ว่าพยายามให้มันเบาลงแต่ว่าจะหาอย่างอื่นกินแทน กำลังดูเจลอยู่ อ่าทานโปรตีนใช่ไหมเฮ้ยแนะนำได้นะครับคุณส้มพี่ส้ม โปรตีนแบบไหนแนะนำผมได้เลยนะผมก็ไม่ค่อยชำชำนาญ แต่ก่อนกินแค่แบบเป็นแบบ งูงูปลาปลากินไปอ่ะกินอกไก่กิน สั่งไส้กรอกอกไก่มาทำลาบกินเองลาบอกไก่กะเพราอกไก่ ที่แบบว่าผัดแบบไม่ใส่น้ำตาน้ำมันอะไรเงี้ย พี่หายไปไหนมา <laughs> ก็มันก็ไม่เชิงไม่สบายนะแต่อากาศมันเปลี่ยน อากาศมันเปลี่ยนด้วยอะไรด้วย เออแล้วก็เลยเออขี้เกียจไปดีกว่าเผื่อแบบว่าเดี๋ยวเผื่อเราเป็นแล้วเราไปไปติดคนอื่นอะไรเงี้ยตอนแรกว่าจะไปออฟฟิศวันนี้ ก็เลยไม่ได้ไป เออ สบายดีจ้ายังอยู่จ้าแต่เสียงจากอู้อี้นิดนึงนะเสียงเซ็กซี่นิดนึง เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กลับแล้ว มาตั้งแต่ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่ง ไปอยู่ช่องอาจารย์กันใช่ไหมล่ะ คิดถึงอาจารย์ละสิใช่ปะล่ะ อืมโอ้พี่โอสวัสดีครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ แมลงเยอะ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณสำหรับใจส้มนะ อืม ไปแล้วดิฝ่าเดี๋ยว เดี๋ยวดูเดี๋ยวอาจจะเข้าไปดูอาอาจารย์ก่อนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมถึงบ้านแล้วก็เข้าไปดูอาจารย์ แล้วถ้าแบบว่าขำๆกลางคืนไอ้เจ้าฟูไลท์ น้องนุ่นยังไลฟ์อยู่ก็เดี๋ยวไปขึ้นไปแจมด้วย สวัสดีค่ะมาออกกำลังกายแล้วก็พวงใจพี่โหนง เอออาจารย์บ่นแล้วอาจารย์แม่เมื่อทุกคนบ่นหมดแล้ว นะ วันนี้หนูไปอุดหนุนกายศาสตร์เออดีมากเลยหนูเอากายศาสตร์ของพี่น้ำฝนนะเอามาขายกายศาสตร์ดีกายศาสตร์ดีกายศาสตร์แบบโบราณดีๆแบบของของแท้เลยหาทานยาก หาทานยากดีดีดีไปเอามาไปเอามาไปเอามาลงปักตะกร้าขายขายดีนะขายดีกายศาสตร์อร่อย นะกายศาสตร์อร่อย สวัสดีครับใครเนี่ยพี่อะไรเนี่ย พี่พลอยเหรอ สวัสดีครับพี่ดาด้าสวัสดีครับผม พักพักพักให้ให้เหงื่อมันในนี่ก่อน แล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยลง อีกนิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปรถรถเน่าแน่นอน ลดน้ำหนักได้ก็ดีใช่ เออกลับหวนคืน กับผลคืนรันเวย์แล้ว <laughs> ช่วยอาจารย์มาหนึ่งปีน้ำหนักขึ้นมาสิบโล แต่ก่อนก่อนมาช่วยอาจารย์อ่ะแปดสิบ เจ็ดสิบห้าแปดสิบประมาณนี้ถามแม่กันสิ <laughs> ตอนตอนแม่กันเจอใหม่แม่กันสวัสดีครับตอนแม่กันเจอใหม่ๆเป็นไง <laughs> ยังผอม ตอนนั้นยังเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าแปดสิบอยู่เลยขึ้นมาสิบโลอยู่กับอาจารย์ขึ้นมาสิบโล อุ้ยตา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 ยอิ่มบุญ <laughs> อิ่มบุญ <coughs> อยู่กับอาจารย์อุ้ยสวัสดีคุณเจ้ากล้วยอยู่กับอาจารย์อิ่มทุกอย่างพี่อิ่มบุญอิ่มท้องนะผอมเพรียวเออเนี่ยแต่แม่กันนี่ยังผอมอ่ะ เสื้อนี่แทบจะใส่ทับมาเลยอ่ะแหม ตอนนั้น เออจะกลับไปวิ่งแล้ว คิดถึงไอ้นี่แล้วคิดถึงงานพวก งานมาราธอนอะงานวิ่งอะโอ้ยไม่ได้ห่างมาปีนึงมันไวเหมือนกันเนาะ แล้วน้ำหนักก็ขึ้นไวด้วย จะไม่ขึ้นได้ไงปาก <laughs> พี่เปิ้ล ไม่น่ารักนะเราอะ <laughs> รู้ พี่ หน้าอิ่มเอม <laughs> หน้าอิ่มเอม <coughs> เออ เออเฮ้ยเอาจริงนะเว้ยผมผมไม่เคยโกรธเลยนะตลกดีนะแบบ พี่ๆเดินมาแบบแซวเป็นไงล่ะก่อนหน้านี้พวกแต่ก่อนพี่บาร์บี้พี่เจอใหม่ๆอ่ะ อืมเป็นไงล่ะกินอยู่กับอาจารย์โหอ้วนเลย <laughs> ไม่โกรธด้วยเออจริง <laughs> อยู่กับอาจารย์โห โคตรโคตรมีบุญอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์อ่ะเอานี้ไปอ่ะอันนั้นแม่คนนั้นฝากมาให้คนนี้ฝากมาให้ เออแม่แตนฝากมาให้แม่แก้วแม่เล็กซื้อมาให้โอ้โหกระหน่ำกิน โอ้โหมาวิ่งเหรอพี่นี่ไง เนี่ยเห็นยังอ่ะ รองเท้าพร้อมล่ะนี่รองเท้าแบบแม่งมันจะจะขาดแล้วเนี่ยไม่ได้ใส่เลยเนี่ยดูดิขอโทษนะเนี่ย <laughs> อาจารย์ ไม่โกรธไม่โกรธอาจารย์ไรเห็นแล้วพี่มีพี่ๆมาบอกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ลงแล้วให้ให้เหงื่อมันหายเพราะเดี๋ยวขึ้นรถแล้วมันเหงื่อมันเหงื่อมันไปอาบที่รถ เหงื่อมันไปอาบที่รถก็ให้ให้มันให้เหงื่อมันหายนิดนึงเดี๋ยวลงละ เหนื่อยก็กลับไปกินใหม่เนาะพี่เนาะ แล้วก็กลับไปกินใหม่ก็ขึ้นอีกสักยี่สิบโล <laughs> วิ่งแข่งกันไหมกะโอ้โหคุณเดากล้วย ตอนนี้นะผมไม่อยากไป ไม่อยากไป สู้กับใคร เดินแค่เดินแค่เดินก็จะก็จะก็จะเหนื่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอให้ผมฟื้นก่อนเดี๋ยวมาวิ่งกันหนูตื่นแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อะไรเนี่ยพี่พี่หมูสวัสดี ป๊อปออกกำลังกายซะ <laughs> เออวิ่งแข่งเดี๋ยวรอให้ผมฟื้นก่อนเดี๋ยวจะวิ่งแข่งกับคุณเฉาก๊วยเดี๋ยวก่อน โอ้แต่แห้งเร็วนะแห้งเร็วนะเว้ยสวัสดีครับอะไรเนี่ยพี่พี่ทัมมี่เหรอ ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวผมก็ไปแล้วให้แห้งนิดนึง เหงื่อเต็มเลย สี่โลคุณเฉาก๊วยผมวิ่ง นี่ไงเดี๋ยวให้ดูนี่สี่โลสิบ ไหนมองเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม สี่โลสิบ เห็นป่ะ สี่โลสิบนะจ๊ะวันนี้นะสี่โลสิบนะทุกคนเออ ไม่ใช่ขี้ๆไม่ไม่ไม่ได้วิ่งอ่ะเดี๋ยวเดินด้วย <laughs> มีเดินมีเดินมีเดินอยู่มีเดินอยู่ เออกายเสร็จก็ไปกินต่อใช่พี่ว่าจะไปกินชาบูต่อถุย เออ หมายถึงกี่พี่โจพี่โจโจ้สวัสดีกี่วันหมายถึงอะไรวิ่งวันเดียวแล้วก็นอกนั้นก็กินเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยแต่ดีนะอาทิตย์หนึ่งอาจารย์พักงานผมผมได้ผมได้วิ่งผมได้ได้วิ่งมีเวลาวิ่งหน่อยเฮ้ยจริงๆอยู่กับอาจารย์ปีนึงอ่ะไม่มีเวลาวิ่งจริงพี่แล้วกินอย่างเดียวเว้ย กินแบบไม่บรรยะบรรยันอ่ะกินแบบอาจารย์อ่าปัดเอานี้ไปอ่าได้กันบางทีแบบอ่าผมไม่ผมมาไม่ทันก็พี่หมีก็เก็บไว้ให้อย่างเงี้ย พี่หมีเก็บไว้ให้แหลมเก็บไว้ให้เรียบร้อย ไม่ต้องห่วง กินฉ่ำไปงานไปเงิน อันนี้ซื้อมาให้นะลูกแม่ซื้อมาให้นะเออพี่ซื้อมาฝากนะครับน้องปัด อย่างเงี้ยเออพี่นุชอย่างเงี้ยโอ้โหพี่นุชนี่ขนมขนมนี่แทบแทบไม่ขาด แม่กงแม่แก้วเนี่ยโอ้โหพอรู้ว่าชอบอะไรกินผมกินชอบกินไอ้นี่ไงในอเมซอนอะอะไรนะ อะไรนะ ครีมฮอนอะไอครีมฮอนที่เป็นเกลียวๆไส้ครีมอะโอ้โหวานิลาน่ะนั่นแหละ แม่แม่แก้วละซื้อมานั่นน่ะ cardio ไหมน้องยังโหดผมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่ผมค่อยๆลด ผมไม่ได้แบบเอา firm เอาแบบหุ่นงามอะไรเงี้ยผมแค่แบบ อยากวิ่งเหมือนเดิมอยากแค่แค่วิ่งอย่างเดียวอ่ะผมไม่ได้อยากทำอะไรเยอะขนาดนั้น สวัสดีจ้าแมวมอง อยู่สวนแถวบ้านครับอยู่อยู่แถวนี้แหละ เออตัวอ้วนเลยเกลียวๆใช่จริงอาจารย์เบอร์ไอตัวนั้นน่ะตัวแน่นเลยพี่ทั้งครีมทั้งขนมปังอะนะ ไอตัวนั้นน่ะตัวผมผมชอบกินมากเลยอะ แต่แต่ก่อนมันกินแล้วมันวิ่งไง เออมีก็มันกินแล้วมันวิ่งไง ขอขอแบ่งมั่งได้ไหมคะ แบ่งขนมเหรอครับหรือแบ่งไขมันคุณเฉาก๊วย <laughs> น้ำหนักขึ้นมาจากน้ำใจของใช่ อย่างเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่าง อย่างไปใต้อะพี่บีอ่ะพี่บีคนตื่นทำเงี้ยพี่บีพี่ติ๊กพี่ติ๊กสุรตาอย่างเงี้ย พี่บีอย่างเงี้ยลงไปใต้ไปภูเก็ตเอาอะไรให้ ขนมขนมเค้กทุเรียนอ่ะพี่แล้วโคตรอร่อยโคตรอร่อย ขึ้นมากรุงเทพเอาเอามาฝากอีก โอ้โห เอามาฝากอีก จริง พี่บีนี่แบบสุดหือ น่ารักมากพี่บีพี่พี่ติ๊กนี่น่ารักมากทำกับข้าวให้กินพี่ตาอย่างเงี้ยโห แม่มาแม่แม่มาลาอย่างเงี้ย พี่แดงพี่พี่แดงโมบายอย่างเงี้ยโอ้โห ตัวดีเลย สวัสดีครับ นั่นน่ะแม่แม่พี่พี่นั่นน่ะ นั่นน่ะ เนี่ยมาดูไลฟ์แอดปัตทีไรหิวทุกทีพูดถึงของกินตลอด เฮ้ยเดี๋ยวผมวิ่งนะวันนี้ผมไม่ได้อยู่กับของกินนะ พี่มิก้าสวัสดีครับสวัสดีครับแอดปัดออกกำลังกายเหรอครับใช่ครับพี่ นะให้น้องออกบ้างเถอะพี่นะอาจารย์บ่นแล้วนะพี่ วันนั้นขึ้นไป ขึ้นไปบนรถไปไปไหนสักอย่างเออขึ้น พี่พวกพี่น่าจะดูไลฟ์อยู่ขึ้นบนรถ ไอ้รถกอล์ฟอะจากออฟฟิศไปบ้านอะ แล้วแล้วรถมันเอียงอาจารย์บอกว่าอะไรป่ะ เออเนี่ยรถมันเอียงเอียงเนาะแบบแบบไม่พูดชื่อนะรถมันดูเอียงเนาะอะไรเงี้ยเออน่าก็อะไรพิจารณาดูเอาอะไรบางสักอย่างเนี่ยผมแบบ ฉันแน่นอนอาจารย์พูดถึงฉันแน่เนี่ยรถรถซะมั่ง เออรถเอียง อาจารย์แต่วันนั้นน่ะมันไม่ได้มีแค่ผมไงแต่อาจารย์เขาแซวผมให้ผมคิดได้ไงเข้าใจป่ะรถเอียงจ้า เออนะฮะ อืมพี่ก็วิ่งวิ่งกินเนี่ยดิ เออวิ่งกินเนี่ยขอบคุณมากพี่หนิงขอบคุณมากนะฮะ เออ <coughs> วิ่งกินเนี่ยเดี๋ยวพี่ใช่ไหม โหแต่เอาตรงนะไม่ได้วิ่งนานแล้วแบบ เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยรู้เลย รู้เลยนะแค่โลแรกอะรู้เลยแต่ก่อนผมวิ่งอะ เอาผมผมนับจับจับจับโลนะห้าโลอะ ห้าโลผมวิ่ง วิ่งวิ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ อันนี้จริงๆแต่ก่อนอะอยู่ที่เพจ ประมาณเพจเพจห้าได้เพจห้าเพจหกได้ประมาณเนี้ย ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ก่อนนะตอนนี้เหรอเพจเจ็ดเพจแปด <laughs> โอ้ย แล้วปัดอาจารย์ขึ้นไลฟ์ไม่มีแอดมินดูเลย อ๋อเหรอ แม่กันไงแม่กันแม่กันน่าจะเข้าไปดูแล้วล่ะ แม่กันน่าจะเข้าไปดูแล้วมีอะไรเหรอพี่แอดมินไปไหนล่ะหมายถึงว่าอาจารย์ปักปักตะกร้าเหรอพี่หรือยังไง อาจารย์ปักตะกร้าเหรอ พี่โทสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่อ๋อปักแล้วค่ะโอเคขอบคุณมากครับพี่น้อยน่าจะมีน่าจะมีแอดมินแหละแต่อาจจะอาจจะช้านิดนึง จานจานปักอ๋อจานปักเองเหรอ <laughs> แอดมินไปไหนวะ เออไอเรื่องไอแอดมิน TikTok นี้ผมผมไม่ได้ก้าวก่ายไงผมไม่ได้ไปยุ่งไงอ๋อคนป่วนด้วย เออผมผมไม่ได้อยู่ในดูแลในนี้ไง ให้พี่ๆแม่ๆเขาดูแลไป เราแบ่งหน้าที่กัน นะฮะ พี่ๆแม่ๆเขาให้เขาให้เขาทำไป นะแต่ถ้าผมได้ครอบครองเครื่องอาจารย์เมื่อไหร่นะไม่ต้องห่วงนะฮะ <laughs> ไม่ต้องห่วงเสร็จ <laughs> ถ้าพี่ได้เห็นนะฮะ <laughs> ผมเป้ผมโดยไม่ผมเป้ผมบินเลยที่ไม่โดยที่ไม่บอก นะผมบินบินเลยที่ที่ไม่บอก อืม เออเป้ทุกรายอุ้ยพี่นัทสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ นะฮะสี่โลสี่สี่โลสิบพี่นัทนี่ สี่โลสิบสี่โลสิบนี่สี่โลสิบจ้าสี่โลสิบ นะเอ้ยพี่หมีโอ้โหกำลังพูดถึงเลย พูดถึงเรื่องกิน เออมาวิ่งพี่หมีทำไรมาวิ่งเดี๋ยวพี่วิ่งเสร็จแล้วเนี่ยจนจนผมเนี่ยแห้งหมดแล้วเนี่ย <coughs> มาวิ่งมาวิ่ง เออเป้เร็วใช่ เป้เร็วเป้เร็ววันนั้นถามอาจารย์อาจารย์ถ้าผมเจออะไรที่มันแบบ เม้นไม่ดีเลยอ่ะ ผมผมขอเป้เลยนะอาจารย์ อาจารย์ <laughs> อาจารย์บอกเออได้แต่ว่าดูดีๆนะบางทีบางทีถ้ามันไม่แรงมากก็ไม่ต้องเปรี้ยว <laughs> ผมขออนุญาตเปรี้ยว <laughs> วิ่งสี่โลกินสิบโลเออโหดอยู่นะสี่โลสิบ เออ หกสี่โลสิบแต่ว่ามัน เพจ ประมาณเพจเพจเจ็ดพี่เพจเจ็ดเพจแปด ประมาณสามสิบเก้านาที ถ้าเป็นแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เพจห้านะเพจห้านะแต่ก่อนนะเพจห้าเพจโหดวิ่งโหดอยู่แต่ก่อน ห้าหมายถึงว่า ห้าห้ากิโลเนี่ยผมวิ่งผมวิ่งประมาณยี่สิบแปดนาทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงบางทีก็ ยี่ยี่ยี่หกยี่สิบเจ็ด แต่ตอนนี้สามสิบเก้านาทีจ้าเหนื่อยจ้า ไม่ไหวจ้า เออ นะฮะ เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับพี่พี่ทอมมี่ขอบคุณมากครับ แต่เดี๋ยวก็ไปแล้วเสื้อเริ่มแห้งแล้ว เสื้อเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวก็จะไปดูอาจารย์เหมือนกัน เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะกินแล้วโอ้ยขอบคุณมากครับพี่สำหรับสร้อยคอหมีขอบคุณครับ ค่อยไปค่อยไป อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวใกล้แห้งแล้ว อ่า อีกห้านาทีแล้วกันเนาะ อีกห้านาทีแล้วกันให้มันทุ่มหนึ่งก่อน อย่านะวันนี้โทนโทนโทนเสื้อนี่สีโทนร้อนนะหมายถึงว่าข้างบนข้างบนเหลืองนี่ข้างล่างส้ม ข้างล่างส้ม เนี่ยเชื่อไหมว่าจะวิ่งตอนเช้าเว้ยพี่ หนาว ขี้หนาวเป็นเป็นคนขี้หนาวไง พอเจอพออุณหภูมิตอนเช้านะโอ้โห โคตรไม่โคตรไม่อยากลุกจากที่นอนเลย <laughs> เออ อาจารย์ปักตะกร้าขายของใช่ไหม เดี๋ยวว่าจะ ใช่ใช่ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศเย็นผมว่าเย็นอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแหละมั้งคงไม่น่าจะมีเย็นกว่านี้แล้วล่ะ อืม คงไม่น่ามีเย็นกว่านี้แล้วล่ะ อีกสามนาทีเดี๋ยวผมไปแล้วนะ เดี๋ยวไปดูไปพบกันที่ห้องอาจารย์ นะครับ เชียงรายโอ้โหเฮ้ยเชียงรายตอนนี้จริงเหรอ ผมว่าจะไปเชียงรายอยู่อยากไปเชียงรายคุณเฉาก๊วย ผมว่าอยากไปแบบ อยากไปพักชิลจริงๆอาทิตย์หน้านี้ไปได้นะเนี่ย อาจารย์ไม่ได้รับงานนี่น่าไปนะเนี่ย น่าหาเรื่องไปมากเลย <laughs> ขอตัว ค่ะขอตัวเป้ก่อนนะครับโอ้ได้เลยครับพี่ไปเจอที่ห้องอาจารย์ ขอบคุณครับสำหรับกุหลาบครับพี่พี่มิก้าขอบคุณมากครับพี่ นะฮะโหอยากไปเชียงรายอ่ะ แต่เพื่อนบอกว่ามันอากาศมันดีนะ มันหนาวหรือว่ามันไม่มันมันหมดแล้วมันหมด มันหมดโปรโมชั่นแล้วโอ้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ พี่อะไรเนี่ยพี่กวางใช่ไหม เออขอบคุณนะ เดี๋ยวอีกสองนาทีผมไปแล้วนะเดี๋ยวไปเจอที่ห้องอาจารย์ ช่องอาจารย์เดี๋ยวผมจะไปซื้อของในเซเว่นด้วย ช่วงก่อนหนาววันนี้เริ่มร้อนมานิดนึงล้อโอ้โหเสียดายอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่แน่นะแต่ไม่แน่นะ มันจะสิ้นปีไงอาจจะอาจจะหนาวขึ้นมาอีกทีก็ได้ไปหาอาจารย์ก่อนนะได้เลยพี่นภาเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องอาจารย์จ้ะ เฮ้ย ยุงมาแล้วจ้ามามามาเพราะเหงื่อนี่แหละยุง เขาดาวบนดอยฟินดีเออแต่จริงๆเขาดาวผมไม่เคยไปเขาดาวหรอกเพราะว่าผมส่วนใหญ่จะอยู่กับแม่ สวดมนต์ข้ามปี ไม่สวดมนต์ข้ามปีก็ช่วยงานที่วัดสมัยก่อนผมไม่ต้องสมัยก่อนหรอกจริงๆก็ปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าตอนนี้มา เว้นมาช่วยงานอาจารย์ก่อนก่อนหน้านี้ผมผมไอ้นี่ช่วยช่วยงานที่วัดอโศการามวัดวัดท่านพ่อลีอ่ะเออวัดท่านพ่อลีอ่ะสายปฏิบัติกรรมฐานอ่ะสายหลวงปู่มั่นอ่ะเออเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนี่แหละ อืมก็ก่อนไปช่วยงานที่วัดท่านพ่อลีวัดอโศการามจัดโต๊ะจัดอะไรจัดสายศีลจัดอะไรอย่างเงี้ยเขาดับไฟแล้ว นี่ ถึงเวลาแล้ว กินข้าวยังครับไม่ได้กินข้าวเลยพี่เนี่ยเนี่ยอย่ายุให้ผมกินข้าวดิพี่นิ่ม เขาก็ยิ่งเซลๆอยู่วิ่งสี่โลกินสิบโล อืม <laughs> เอาขึ้นรถก่อน ปุ๊บ สุดยอด อืม พี่ขอโทษนะคะแอดที่ที่อะไรพี่ พูดมาเลย ที่อะไร ผมจะได้งอนถูก <laughs> บ๊ายบ๊ายบายนะคะแอดปัดไว้แวะมาเมาส์มอยหน่อยได้เลยครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะ คุณเฉาก๊วย ที่เหมือนมาฟ้อง <laughs> มาฟ้องอะไรเหรอพี่ ฟ้องเรื่องอะไรไหน ใครทำอะไรพี่บอกมา ใครทำอะไร ใครทำอะไรบอกมาสิพี่น้อย อ๋อ แถวบ้านพี่แถวบ้านแถวบ้าน วิ่งวิ่งแถวบ้านนี่แหละ อือฮึ โอเคเดี๋ยวผมไปแล้ว เดี๋ยวพี่พี่ไปดูพี่ไปดูอาจารย์ก่อนจะได้ไม่ต้องแบ่งจอซ้ายขวาคุยแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้ฟังอาจารย์เผื่ออาจารย์ท่านท่านสอนสอนทำด้วย อืม แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสน้องนุ่นฝนขึ้นไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแจมๆแล้วให้ได้ได้คุยกันสนุกสนุกแล้วกันเนาะ โอเคนั้นเดี๋ยวผมไปไปเซเว่นก่อนว่าจะไปซื้อเจลลี่ไอเจลลี่อะไรนั่นน่ะที่ไม่มีน้ำตาอะไรเห็นที่เขาโฆษณา เออน่าสนใจนั่นน่ะเดี๋ยวผมจะไปซื้อไปกิน โอเคบ๊ายบายขอบคุณที่แวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันนะฮะ ไปไปพบกันที่ช่องอาจารย์เนาะสวัสดีครับ